เอียนน้อย
ก่อนสิไปยามเบ็ดก็ต้องหาขี้ไก่เดือนก่อน ลืมบอกไป เบ็ดใส่ไว้แล้วแต่กลางเว็นน่ะจ้า ไคอยู่ หน้านี้ขี้ไก่เดือนหาง่าย ก่นอยู่ล็อกใกล้ใกล้เถียงก็พอได้ใส่อยู่จ้า มาเบิ่งหลังแรกกันจ้าว่าสิหมานบ่ <laughs> หลังแรกบ่ถืก เสียบเหยื่อต่อเลยจ้ะ หลังนี้ก็ทรงสิบ่หมาน เป็นจั่งใดน้อคืนนี้ อุ๊ย มาแล้วจ้าแต้มแรก โอ้ ได้แล้ว ปลาเข็งน้อย <laughs> โตแรกแหกหมานเพิ่นก็น้อยน้อย มาจ้า เบิ่งกันต่อไป คืนนี้น่าสิอีกยาวเลยจ้า มาลุ้นหลังนี้กันจ้า อ้ายเพิ่นบอกว่าเบ็ดหมูบอยู่ น่าจะได้ลุ้นกัน ป่าหญ้าค่อนข้างสิรกรก ต้องใช้พร้าถางออกไปนำจั่งสิดึงเบ็ดขึ้นมาได้ ก็ใช้เวลากันสักพักหนึ่งอะจ้า
เรียบร้อย
เบ็ดขาด
เบ็ดขาด
เอียนตายแล้ว
เอียนไปไสบัด
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดขึ้น เบ็ดขาดจ้า ก็ต้องได้พากันงมหาเอาละบาดนี้จ้า
เออ ถืกเบ็ดเนาะ
ให้ย่านเอียน ให้ย่าน ให้ย่านเอียน
ย้านเอียนพะนะ เพิ่นว่า ปานนั้นละพาเฮามาใส่เบ็ด ก็เลยได้เป็นผู้งมให้เพิ่น มาแล้วจ้า ปลาไหลตัวแรก
มันถืกเบ็ด
ก็โตบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็พอได้อยู่
หนึ่งแต้ม
สองกับหนึ่งบ่
เออ สองแต้ม
มาจ้า เบิ่งกันต่อไปยาวๆ เลย
เอียนเท่านั้น
นี่คือเบ็ด ก็คือเก่าน่ะจ้า สิดึงเบ็ดขึ้นมาก็ต้องดึงหญ้าขึ้นมานำ รอบนี้เพิ่นบ่กล้าใส่พร้า สงสัยสิย้านเบ็ดขาดอีก
ไปแล้ว
แป๊ว
ไปแล้ว
แป๊ว
เป็นว่าบ่ได้ปลาจ้อย สงสัยมายามเดิกโพด ปลาก็เลยหลุด มาลุ้นหลังนี้กันต่อจ้า เบ็ดหมูบอีกแล้ว หญ้าใต้น้ำค่อนข้างสิหลาย เฮาก็ต้องใช้วิธีดึงแบบนี้ แต่ก็ต้องเฮ็ดด้วยความระมัดระวัง คนที่บ่เคยเฮ็ดอาจจะถูกหญ้าบาดมือ อาจดึงไปถืกเบ็ดก็ได้ มาแล้วจ้า ปลาไหลตัวที่สอง ใหญ่กว่าตัวหว่างหั้นอยู่
แต้มที่สาม
จะยามกันไปเรื่อยๆ จ้า จนกว่าสิครบสู่หลัง ได้แหน่ บ่ได้แหน่ เป็นเรื่องปกติ หลังใดบ่ได้ก็เสียบเหยื่อใส่ใหม่ ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้ดอก ใส่ 40-50 หลัง ก็สิได้อยู่ดอกจักสี่ห้าหลัง ส่ำนี้ก็พอแฮงแล้วจ้า พอได้อยากได้กิน มาลุ้นหลังนี้ต่อจ้า ได้บ่ โอ้ ได้อยู่ ปลาไหลน้อยอีกตัวหนึ่ง ก็ได้ตื่มกันไป มาจ้า ไปกันต่อเลย เว้าเรื่องใช้มือดึงหญ้าอยู่ในน้ำตอนยามเบ็ดบ่ทันได้จบ เป็นผู้ที่เคยเฮ็ดเท่านั้นเด้อจ้า จั่งสิสามารถดึงได้ บ่เคยเฮ็ดอาจสิถูกเบ็ดปักมือ อันตรายอยู่เด้อจ้า มาจ้า เบิ่งหลังนี้ ทรงสิเอาง่ายอยู่ บ่ต้องดึง ปลาไหลน้อยจ้า มื้อนี้หมานปลาไหลอีหลี ยามต่อไปจ้า บางหลังเบิ่งทรงสิได้ แต่ก็บ่ได้ ก็เบิ่งเบ็ดก็หมกกูซูอยู่ มาล่อให้เฮาดีใจ นึกว่าสิได้ ก็บ่ได้ นี่จ้า โอ้ ได้เพิ่มอยู่ ปลาเข็ง ได้ตื่มกัน ตัวใหญ่เติบ ไคกว่าตัวแรกอยู่ ยามไปจ้าเบ็ด ได้ก็ยาม บ่ได้ก็ต้องยาม นี่แหละจ้า ต้นทุนชีวิตคนเฮามันบ่ส่ำกัน ผู้รวยก็รวยรวย ผู้บ่มีก็ต้องหาอยากหากินตามธรรมชาติกันไป